สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก เป็นช่องที่นำเสนอเรื่องการปลูก การดูแลรักษา การแก้ปัญหาต้นไม้ ท่านผู้ชมเคยแปลกใจไหมคะ ว่าบอนสีที่นำมาขายในร้านหรือในตลาดทำไมสวยสวย แต่เมื่อเราซื้อมาวางไว้ที่บ้านเรา บอนสีนั้นก็ทิ้งใบ ใบเหี่ยวใบยุบใบเหลืองลงไปเรื่อยๆ และบอนสีที่เราเพาะด้วยตัวของเราเองทำไมไม่งามเหมือนบอนสีที่เขาขายตามร้านค้า ตามยายมาดูกันจ้าว่าเขามีวิธีการดูแลรักษาบอนสีให้สวยตลอดปี ใบไม่ทิ้งก้านไม่ยุบได้อย่างไร นี่เป็นวิธีการที่สวนใหญ่ๆที่เขาเพาะบอนสีขายเขาทำกัน ใช้วิธีการเพาะในกระบะทราย พักฟื้นต้นบอนสีต้นเล็กๆในถุงอบ ซึ่งในถุงอบหรือในแก้วอบนี้จะช่วยให้บอนสีต้นเล็กๆ แทงหน่อ แทงหลอด และแทงรากอย่างรวดเร็ว และตั้งตัวได้เร็วขึ้น ส่วนวัสดุที่ใช้ในการเพาะในถุงอบ บางแห่งก็จะใช้เป็นสแปกนัมมอส หรือทรายละเอียด หรือทรายหยาบ บางแห่งก็ใช้ดินปลูกธรรมดา ก็แล้วแต่ที่จะหาได้ และแล้วแต่เทคนิคของแต่ละสวน ซึ่งการใช้ถุงอบนี้ก็ช่วยให้ต้นพืชฟักฟื้นได้อย่างรวดเร็ว เพราะในถุงอบเขาจำกัดน้ำ จำกัดอากาศให้คงที่อยู่เสมอ การฟักฟื้นต้นไม้ในถุงอบไม่จำเป็นต้องเปิดถุงอบออกมารดน้ำ ซึ่งเทคนิคการใช้ถุงอบกับบอนสี ก็เป็นวิธีการที่ดีทีเดียว ส่วนบางสวนที่เขาทำเป็นบอนสีเพื่อการค้าใหญ่ๆ เขาก็จะใช้การอบบอนสีในลักษณะของกระโจม หรือโรงเรือน ส่วนสวนที่เล็กๆ บางแห่งก็ใช้เป็นแก้ว บางแห่งก็ใช้เป็นถาด แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกใสที่แสงแดดสามารถส่องถึงได้ ใช้ในการอบก็ใช้ได้ดีทีเดียว ไม่ว่าวิธีไหน ก็ทำให้ต้นบอนสีฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว และเจริญเติบโตได้อย่างสวยงาม อย่างที่ท่านเห็นในภาพนี้ ซึ่งบอนสีที่ท่านเห็นในภาพนี้ก็อยู่ในกระโจม บอนสีเหล่านี้เมื่อนำมาขายให้เราก็ยังสวยก็ยังงดงามอยู่ แต่เมื่อออกมาเจออากาศด้านนอกของบ้านเรา ซึ่งมีความร้อนและแล้ง บอนสีที่สวยงามที่อยู่ในกระโจมตลอดเวลา มาเจออากาศแบบนั้นก็เหี่ยว ใบเหลืองแล้วก็ก้านตก ก็เป็นปัญหาที่หลายคนพบและเจอ ก่อนจะซื้อบอนสีสวยๆพวกนี้มาไว้ในครอบครองควรศึกษา ลักษณะนิสัยใจคอลักษณะความชอบ ไม่ว่าจะเป็นอากาศดินน้ำปุ๋ยก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียใจ และจะได้ไม่เสียเงิน ไม่เสียเวลา ไม่เสียความรู้สึกด้วย สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ้าง อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ